ครับก็วันนี้นะคะผมก็มาขับ LINE MAN นะก็เปิดระบบตั้งแต่8 โมงแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีออเดอร์เข้ามานะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวันนี้เราจะได้ ออเดอร์ตอนกี่โมงนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ออเดอร์ แรกแล้วนะ ก็ออเดอร์แรกตอนนี้ ได้ที่ร้านโจ๊กหมูนะเดี๋ยวเราก็ขี่ไปรับออเดอร์เนี่ยนะใกล้ๆไม่ไกลนะครับโอเคครับ ลูกค้าที่หมู่บ้าน น่าจะเป็นลูกค้าไม่ได้เขียนหมู่บ้านนะแต่ผมจำบ้านเลขที่ได้นะ ก็น่าจะเป็นตรงอบต.ท่าตูมนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางไปส่งให้ลูกค้ากันนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้านะ ออเดอร์นี้อยู่ที่เลควิวนะครับ ได้28 บาทนะ ก็ ถ้าไปออเดอร์เดียวเนี่ยก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะก็ต้องไปนะครับเพราะว่าออเดอร์น้อยโอเคครับ นี่ค่ะ
อันนี้จ่ายแล้วใช่ไหมครับ
ขอบ ของลูกค้าจ่ายเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ ครับก็ออเดอร์เมื่อกี้นะลูกค้าให้ทิปด้วยนะเพราะว่ามันเด้งขึ้นมาเมื่อกี้แล้ว ก็ขอบคุณนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ที่ใจดีมากๆนะโอเคครับเดี๋ยวเรารออเดอร์ต่อไปนะตอนนี้เวลา9 โมงนะครับ ราชโมงเมื่อกี้ได้ไป2ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตอน3 โมงนะเพราะว่าตอนนี้จะมีโปรแล้ว โอเคครับ ก็มีใครเป็นเหมือนผมบ้างไหมก็ไม่รู้นะ ชอบลืมปิดกระเป๋านะแล้วลมมันก็ตีกระเป๋าเปิดทุกทีนะ มีใครเป็นหรือเปล่าไม่รู้ ผมเป็นประจำเลยนะ <laughs> ไม่รู้จะแก้ยังไง ลืมเกือบทุกครั้ง ก็ยังไม่มีออเดอร์เลยนะตอนนี้9 โมงแล้วนะ โอเคครับ ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนผมไหม คือเวลาขี่รถมาแบบ ระยะทางหนึ่งอะ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เหมือนแบบว่ามันยังไงอะมันลืมอะเลยขี่เลยตลอดนะผมก็เลยต้องเปิดแมปนะทั้งที่ผมก็รู้นะว่ามันอยู่ตรงไหนนะแต่เปิดให้มันมีเสียงเพื่อที่จะว่า
มาถึงแล้ว
เราไม่เลยนะ ผมเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ ยิ่งได้อยู่ 4-5 โลนี่ลืมเลยตลอด จริงๆก็รู้นะแต่ก็ ต้องเปิดไว้นะครับ อันนี้ฝากของไว้หน่อยได้ไหมคะ โอเคครับลูกค้าให้วางไว้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปรับออเดอร์ตัวต่อไปเลยนะ ครับก็เมื่อกี้นะไปส่งลูกค้านะครับลูกค้าก็ สแกนจ่ายนะ ใช้ QR ของบริษัทนะครับก็สแกนจ่ายมานะแล้วก็ลูกค้าก็ยื่นให้อีก 20 บาทนะเป็นทิปนะให้ไรเดอร์นะครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 30.91800
ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับก็ขนาดลูกค้าโอนจ่ายหรือว่าสแกนจ่ายนะ คนจะให้อะครับมันเขาก็พยายามที่จะหามาให้เรานะก็ต้องขอบคุณลูกค้าจริงๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้าตัวต่อไปนะครับ ครับออเดอร์ต่อไปเนี่ยเป็นร้านฮอปนะ ซึ่งมันไปพ่วงกับร้านชิคกี้นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะนานนะครับ ก็เดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะไปรับออเดอร์น้ำนะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยผมจะไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะเพราะว่า อยู่ข้างๆหมู่บ้านที่เราต้องไปรับ อาหารอยู่แล้วนะก็ไม่ไกลเดี๋ยวผมไปส่งให้ลูกค้าก่อนแล้วก็ย้อนกลับมารับอาหารอีกทีนะ เพราะว่าไม่งั้นน้ำละลายแน่นะครับ ก็โอเคครับ ครับเราก็ส่งออเดอร์ แรกเสร็จแล้วนะ ก็ เดี๋ยวเราไปรับ ออเดอร์ร้านชิกกี้นะคะเพราะว่า ออเดอร์เมื่อกี้เรายังไม่ได้กดจบงานนะมันก็ยังจะค้างอยู่2ตัวนะเราก็ไม่ยังจะไม่ได้งานใหม่นะคะเพราะว่า มันต้องให้จบตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะงานอาจจะเด้งเข้ามาได้นะแต่อันนี้ผมค้างอยู่ ครับก็เดี๋ยวเราไปรับอีกออเดอร์หนึ่งนะ ได้เป็นออเดอร์พ่วงนะ2ออเดอร์เดี๋ยวเราไปรับ ตอนนี้ก็เวลา6:20นะครับก็เริ่ม แดดหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากัน ครับตอนนี้ก็เวลา1 ทุ่มแล้วนะ เรารับออเดอร์ร้านเมี่ยงคุณจุ๋มมาแล้วนะครับก็ไปส่งที่คลองลังนะเดอะล็อก ตึก C นะครับก็ ออเดอร์นี้เราได้
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 3079
25 บาทนะ โอเคครับก็ผมเหมือนเดิมนะก็คือเปิดแมปไว้เพื่อกันหลงนะครับ กันลืมไม่ได้กันหลง มันจะเลยนะ ผมก็เลยเปิดไว้แต่ผมรู้แหละว่ามันอยู่ตรงไหนนะโอเคครับ ครับเราก็ได้เป็นออเดอร์ร้านเชสเตอร์นะ ในห้างนะแล้วก็ วันนี้ยังไม่ได้เข้าห้างเลยนะครับเพิ่งได้เข้าตอนเย็น ก็เดี๋ยวเรามารับออเดอร์นี้ให้ลูกค้ากันนะครับ แล้วก็ไปส่งที่เขาดินนะครับก็ได้33 บาทนะออเดอร์นี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากัน เราก็ได้ออเดอร์พ่วงมาอีกออเดอร์หนึ่งนะเพิ่งเด้งมาเมื่อกี้นะเป็นร้านขนมจีนนะในบ้านเอื้อ ก็เดี๋ยวเราไปรับอีกออเดอร์หนึ่งนะครับแล้วก็ ไปส่งให้ลูกค้า คนล่าสุดก่อนนะ ออเดอร์นี้ยังไม่ได้นะ ครับตอนนี้เราก็รับ ร้านออเดอร์พ่วงมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาส่งให้ลูกค้า ร้านขนมจีนก่อนนะครับเพราะว่าถึงก่อนนะ ก็ตอนนี้ถนนมันทำนะครับก็มองไม่ค่อยเห็น ว่ามันจะเลี้ยว ก็จะไป โอเค ครับก็วันนี้นะตอนนี้ก็เวลา สามทุ่มสี่สิบแล้วนะครับ สามทุ่มสี่สิบ แล้วผมก็วิ่งได้ไปประมาณ922 บาทนะครับก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะวิ่งต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับก็ยังไงก็ให้เพื่อนๆก็ลองเดากันดูนะครับว่าวันนี้ผมจะวิ่งได้ทั้งหมดกี่บาทนะก็ วันนี้ก็มาวิ่งให้ดูประมาณนี้นะครับก็ยังไงถ้าเพื่อนๆมีข้อถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็อยากให้ผมทำอะไรนะครับก็ คอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันนะครับก็ยังไงนะครับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ